นึกเข้าไปอีก
ยังไม่เลขนับแล้ว
แล้วหนึ่ง
มีเลขไหม
มีอยู่ข้างบนนั้น
สิบเจ็ดสิบหกสิบห้า
สิบหก สิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ด
สี่
สิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่ง
เที่ยว
เขียว
เขียวภาษาอังกฤษว่าอะไร
น้ำเลขอีก
เดี๋ยว
เขียวว่าไง
เฮ้ย
เขียวว่าไง
สีเขียว
ภาษาอังกฤษ
Green
อื
เย
green
มเฮ
้เก่งมาก
้
สีส้มอ่ะ
เอานั่นน่ะ
Orange
สีแดงอ่ะ
และ
เรด
สีเหลืองอ่ะ
Yellow
ว่าดอก
สีชมพูอ่ะ
ชมพู
Pink
เอ้
สีดำสีด
ยสุดยอดเลย ยังพิง
Red
สีขาวอ่ะ
Brown
ไว้ไว้ไว้
White
White
ไว้สีขาวครับ
White brown สีน้ำตาล
อ่า ลายพ่อตาล ว่า แน่นบอก
สีเทาเหรอ
เท้าเก
ำสีเทา
แดง
รกรีกรี
อะไรสีเทา สีม่วง
Purple
โอ้โห
ได้การได้การ
Sun Sun red Sun red Sunday Sunday red Sunday Yellow
ไหน
หนาวอย่าง
Monday เดินละ
ตรงตรงตรงสิ